อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับมื้อนี้อยู่บ้านดวนน้อยครับตำบลเมืองแคน อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่ พิกัดนะครับมาดูชาวบ้านเก็บพริกนะครับที่บ้านดวนน้อยตำบลเมืองแคนอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่ง พริกดกทีเดียวครับดกดกหลายๆครับบักพริกครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับอ่ะ เดี๋ยวไปคุยกับชาวบ้านเพิ่นเบิ่งครับนี่ครับบักพริกให้เบิ่งบักพริกก่อน เดี๋ยวไปคุยกับชาวบ้านเพิ่นว่าเพิ่นเก็บบักพริกจังใดเมื่อกี้นี่ไปสวนบ้านแสง อ่าไปคุยกับพี่น้องบ้านแสงมาแล้วบ้านนี้มาบ้านดวนน้อยได้บ้านนี้ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งก่อน อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดครับบักพริกซุมือนี่คืออ่าสวัสดีครับจังไดเอาเว้าบ่ให้ฟังแหน่บักพริกโลละจักบาทคือว่ามันถือ
บักพริกโลละสิบห้าบาท แต่ปุ๋ยมันแพงมากเลย
แม่นบ่
จ้า
บาทนี่คันเฮาเฮ็ดแล้วเฮาไปขายมันเป็นจังไดมันบ่ได้กำไรเลยบ่หรือจังได
มันไม่ได้กำไร
แม่นบ่ปกติมันต้องราคาที่เท่าใดมันจังสิได้กำไรครับ
จ้า ยี่สิบบาทถึงจะได้
โอ้หมายความว่าขั้นต่ำต้องยี่สิบบาท
ปุ๋ยก็ ค่ะ
แต่ซุมื้อนี่สิบห้าบาทบ่
จ้า
โอ
ปุ๋ยก็กระสอบหนึ่งก็พันสาม
้ แม่นบ่
จ้า
เอาจังซี่เป็นหยังเฮาคือบ่เก็บไปขายอยู่ตลาดเองเลยบ่ต้องให้พ่อค้ามารับ ฮะ
แม่มันเอาไปไม่หมด
มันสิบ่ทันบ่มันสิเน่าบ่หรือจังใด
จ้า มันเอาไปไม่ได้
อ่ะ มื้อนี้นี่มาเก็บนี่มาเก็บรับจ้างเพิ่นหรือจังใดครับมื้อนี้
เก็บรับจ้าง
เว้าให้ฟังแหน่เพิ่นจ้างจังใดเว้าเรื่องค่าแรง
จ้างห้าบาทค่ะ
กิโลละห้าบาทบ่
ค่ะ
เป็นจังใดดีบ่ครับกิโลละห้านี่ ฮะ
ดีดีแต่เจ้าของเก็บ
ดีบ่
ดีคนเก็บ แต่เจ้าของสวนนี่มันบ่ดี้
โอ คือเจ้าของสวนก็ต้องเอามาจ่ายค่าแรงให้ชาวบ้านเก็บให้มันก็สิเฮ็ดให้กำไรลดน้อยลงไปอีก
ขาดทุนค่ะ
อืม
จ้า
เป็นจังไดเก็บมือหนึงได้พากันละหลายโลปานใดครับมือหนึงมือหนึงหลายโลบ่
ได้
หึ
มันบ่ได้แล้ว ได้
ฮะ
สี่สิบโลก็ได้อยู่
ได้จักโลครับมือหนึง
สามสิบสี่สิบ
โอ้เก่งอยู่ตัวนี่สามสิบสี่สิบโลคันคิดเป็นเงินละจักบาทครับ ค่าจ้าง
ก็สองร้อยสองร้อยห้าส
อ๋อค่าแรงมือละสองร้อยิก็เอาละครับบ้านเฮา
บ จ้า
ค่าแรงมือละสองร้อยบ่ได้เช่าบ้านอยู่
แต่ว่าผู้เก็บก็ดี แต่ว่าผู้สวนนี่มันบ่ดี
ฮะ
มันขาดทุน
อืมเจ้าของสวนนี่ขาดทุนเนาะคันบ่เก็บก็สิเน่าถิ่มโอ้ย
จ้า แมน
คือดกแท้บักพริกนี่อาล่าเลยนี่เห็นบ่นี่
ดกค่ะดก
อืม บ่โอ้พันหยังครับบักพริกนี่ครับ
ดกมากมากเลยค่ะ
อันบักพริกนี่พันหยังครับเนี่ย
แดน
เขาเอิ้นว่าแดนฮอตบ่
แบนแบนฮอต
อ๋อแดนแดน
แบนแบน
แบนบ่
แบนฮอต
อ๋อแบนสระเอ บ่ไปไหม้นอหนูนี่บ่
จ้า
แบนที่มันแปลว่าแปลๆนี่บ่
จ้า
อ่าแบนฮอตฮอตนี่ฮอตนี่แปลว่าเผ็ดแปลว่าฮ้อนนะ
อ่า
โอ้ยทางนี้แห่งโดกคักไว้เนาะทางนี้เนาะสุดยอดเลยทางนี้อ่ะไหน เบิ่งดูเป็นจังไดทางนี้นี่บ่
นี่ฮะ
อ้าว
ส่วนขึ้นเบิ่งอาทิตย์ส่วนต้นนั้นขึ้นเบิ่ง
อืมสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมเบิ่งครับดกขนาดครับคุณผู้ชมครับ
หน่วยใหญ่
เอ๊ะการปลูกบักพริกนี่เขาใส่เบี้ยปลูกบ่ครับหรือจังใด
ใส่เอาเมล็ดคำสั่งเมล็ด
ฮะ อันอันอันสวนนี่เพิ่นใส่เมล็ดบ่เนี่ย
เออใส่เบิดนั่นแหละ
เมล็ดต้นตอกแก่เขาเรามาเพาะเอง
ใส่กาก่อน
โอ้มาเฮ็ดเป็นก้าแล้วก็มาปักซ้ำลงจังซี่บ่
มาปักซ้
หลังจากที่เขาปักลงดินแล้วมันจักเดือนครับมันยังเก็บได้
เดือนนึง
ฮะ
ำโอ้ประมาณสองเดือนเด้อเก็บ
โอ้ยก็บ่โดนปานใดตัวนี่
ประมาณสอง
เอ้ยก็บ่โดนปานใดเนาะเก็บได้เนาะ
แล้วแต่แล้วแต่บอกพี่ข้าจะกินได้
บ่
ได้
สองเดือนเทิงสองเดือนเทิงของพี่
อ๋อสองเดือนครึ่งเก็บเก็บผลผลิตได้เนาะ อืม
ถ้าบางทีข้าวบ่ขึ้นกระดุนอยู่
ครับบ่แบรนด์ฮอตว่าที่ซื้อมันพันเนี่ยโอ้ดกครับคุณผู้ชมเบิ่งครับเนี่ย หน่วยบักใหญ่เลยแล้วก็ดกดกแห้งครับ
หาตลาด
อืม
นี่เก็บเบิด
อืมพูดเบิ่งเพิ่นเก็บครับคุณผู้ชมครับ
เต้าสวนก็อยู่ได้
อ่ะชาวบ้านเพิ่นสะท้อนปัญหามาและเด้อรัฐบาลคันได้เบิ่งคลิปนี้ก็ฟังไว้เด้อครับเด้อรัฐบาลเนี่ย ไผสิมาเป็นสสทั้งศรีสะเกษนี่ก็เบิ่งไว้เด้อนี่เพิ่นบอกว่า พืชผลทางการเกษตรนี่ราคาตกต่ำแห้งนี่บอกพริกโลละสิบห้าเพิ่นว่าได้นี่ละฤดูการเลือกตั้งสิมาแล้ว คันเพิ่นออกมาหาเสียงก็บอกเพิ่นเลยเด้อจักหน่อยนี่เดี๋ยวเพิ่นก็สิออกมาแล้วเด้อนี่พวกเอ่อผู้แทนสสเนี่ย ฤดูการเลือกตั้งกำลังสิมาแล้ว
มีกี่แพงแห้งเนาะสอบละพัน
สอบละพันสอง
โอ้ปุ๋ยนี่สอละพันกว่าเลยบ่
เออ
โอ้
เห็นว่ากระสอบละอันเจ็ดร้อยคือแต่ก่อนหกร้อยคือก็ใครแน่เว้ย
บ่พันสองเลยบ่
พันสองพันสามเนี่ยพันสี่
สามก็มี
ปาดเพิ่นว่าบักเอ่อปุ๋ยนี่แพงครับเพิ่นว่าครับคุณผู้ชมครับ
คันพ่อรถก็รถให้ได้ให้น้ำแน่
นั่นละบอกสสเพิ่นเลยการเพิ่นมาหาเสียงก็บอกเพิ่นว่าเขาไปเว้าในสภาแน่ให้ลด ค่าปุ๋ยค่ายาฆ่าแมลงแนวซั่นเด้อบอกเพิ่นเด้อ
จ้า
จักหน่อยนี่ละบ่โดนดอกเพิ่นสิมานี่
จ้าจ้า
อืมพุ่นล่ะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศ
ขูดรีดประชาชนเกินไปประชาชน
บ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้ว
เอออ่ะ
นี่เก็บแค่ได้ซื้อกับเขาวแค่นั้นมือละร้อยสองร้อย
ครับ ฮะ โอ้ยากอยู่ดอก <laughs> เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเอาเรื่องการเมืองเขาคลิปบ่ได้บ่ได้ <laughs> อ่ะ
เว้าเรื่องนี้เว้า
เออเอาคุณผู้ชมครับมาเบิ่งบรรยากาศเด้อนี่นี่นี่บรรยากาศแบบนี้นี่บ้านๆครับหาเบิ่งยากได้ครับคุณผู้ชมพวกอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ย บ่มีโอกาสได้เบิ่งครับ ต้องเป็นคนอยู่ทางนี่แหละครับ อยู่ทางบ้านนอกคอกนาอยู่ตามชนบทนะครับ คุณผู้ชม บรรยากาศ
ค่ายาน้ำค่ะ
อืมนั่นนะเพิ่นว่าทั้งค่าปุ๋ยค่ายา พริกนี่ดกครับคุณผู้ชมครับมาเบิ่งมิตรหน่วยบักใหญ่เลยเพิ่นบอกว่า อ่า เป็นพันธุ์แบรนด์ฮอตเพิ่นว่าครับคุณผู้ชมเบิ่งนี่หน่วยบักใหญ่เลยนี่ โอ้ดกครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ การเก็บพริกนะครับ การเก็บพริกของชาวบ้านนะครับ ที่บ้านดวนน้อยตำบลเมืองแคนอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ เบิ่งครับบรรยากาศเพิ่นกสิมากันหลายๆเพิ่นบอกว่ามารับจ้างเก็บพริกนะครับ รับจ้างเก็บพริกเพิ่นบอกว่าได้โลละห้าบาทครับคุณผู้ชมครับกิโลละห้าบาท
โลละห้าบาท
อ่า แต่ละมือแต่ละมือเพิ่นก็ว่าได้ประมาณจักสามสิบสี่สิบโลห้าสิบโลแล้วแต่ครับแล้วแต่คนเก็บเพิ่นว่า
เก่งเนี่ยค่ะจังได้ผู้ว่าเก่งก็ได้น้อยเด้
บ่ ผู้บ่เก่งก็บ่ได้ฮอดเลยแม่นบ่
คนแก่ๆก็ว่ากันนะ
อืมโอ้คุณผู้ชมนี่แหละครับ วิถี ชีวิตการทำมาหากินของชาวบ้านนะครับ หลังจาก หลังจากที่ทำไร่ไถนาแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับก็ว่างๆก็มาเก็บจังซี่แหละครับ คุณผู้ชมครับนี่ บรรยากาศ มื้อนี้พาทุกท่านนะครับ มาเบิ่งการเก็บพริกนะครับ อ้าวไปแล้วครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ การรีวิวพาชมทุ่งนาจาก Sisaket Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ